งานวันนี้นะครับ ร้านพะวู เอส เจ พันสอง เสร็จเรียบร้อย รถจอดมาสามปี ประกอบเสร็จ หาอะไรบางอย่างพะวูหายาก เรียบร้อยเดี๋ยวลองมาเทสกัน เรียบร้อย เดินนิ่งเนียนกริบ เดี๋ยวประกอบแล้วเดี๋ยวค่อยมาลองเทสขี่